สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่ใครก็ตามที่เดินทางมาซัวเถาโดยเฉพาะชาวไทยเนี่ยนะครับ พลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดครับที่จะไป เยี่ยมชมสุสานพระเจ้าตากหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของไทยเราเนี่ยนะครับ ประวัติความเป็นมายังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าโชคดีมากนะครับที่ในโอกาสที่เดินทางมาเยี่ยมชมสุสานพระเจ้าตากแห่งนี้ก็ได้มีโอกาสพบกับ เรียกว่าเหลน นะพระเจ้าตากรุ่นที่ 10 เลย ที่ อยู่ที่สุสานแห่งนี้ แล้วก็ช่วยดูแลสุสานแห่งนี้นะครับ แล้วก็เฝ้าสุสานแห่งนี้มาโดยตลอดนะ สุสานแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่ น่ามาเยี่ยมชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ชาวไทยใครที่มีโอกาสเดินทางไปจีนไปซัวเถา นะหาโอกาสไปเยี่ยมชมให้ได้ครับ สุสานพระเจ้าตากนะครับ หรือสุสานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ ภายในสุสานเป็นยังไง ถึงแม้ว่าอาจจะร้อนนิดนึง นะครับ แต่ผมเชื่อว่าคุ้มแน่นอนในการเดินทางมาเยี่ยมชมสุสานพระเจ้าตาก ทันทีที่เดินเข้ามาในสุสานพระเจ้าตากนะครับ เราก็จะมองเห็น นะครับ องค์พระเจ้าตากสวยงามเด่นเป็นสง่าอยู่บนเนิน นะครับ และ ก็มีสถานที่ให้เรากราบไหว้จุดธูปจุดเทียนกราบสักการะนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่เดินทางมาที่นี่ ก็น่าจะ ประทับใจที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสุสานพระเจ้าตากที่นี่นะครับ สุสานพระเจ้าตากนี่มีชื่อภาษาจีนว่าเฉิงไห่เจิงหวังมู่นะครับ ความหมายมันก็คือสุสานแต้อ๋องณเทงไห่นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเทงไห่นะฮะก็คือที่ที่ตั้งของสุสานเนี่ยหรือเชิงไห่นะซัวเถาแห่งนี้ นะครับ ที่มณฑลกวางตุ้งเนี่ยนะครับ เป็นสุสานที่ไม่มีพระบรมศพประดิษฐานอยู่แต่อย่างใดนะครับ นะเราเรียกสุสานพระเจ้าตากก็จริง แต่ไม่มีพระบรมศพอยู่ที่นั่น เป็นเพียงการฝังฉลองพระองค์ นะครับหรือเสื้อผ้าของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระเจ้ากรุงธนบุรีแห่งอาณาจักรธนบุรีเนี่ย โดย ข้อมูลตรงนี้ก็จะอ้างอิงนะครับพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เรื่องคืนถิ่นจีนไทย นะครับตอนที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ไว้นะครับ ลองมาดูว่า พระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ว่ายังไงครับ มีอยู่ตอนหนึ่งครับ ได้กล่าวถึงการเสด็จเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2540 นะฮะพระองค์ท่านเสด็จนานมาแล้วนะครับว่าแต่ท่านได้พระราชนิพนธ์เรื่องนี้ไว้ว่า สุสานเนี่ยก็เหมือนหลุมฝังศพฝรั่งธรรมดา ไม่ได้ทำโค้งๆแบบฮวงซุยจีนที่เห็น อยู่ทั่วๆไปนะครับในเมืองไทยหรือเมืองจีนหรือที่ไหนก็ตาม แล้วก็มีป้ายหินแกรนิตสีชมพูสลักตัวทองเป็นอักษรจีนแปลความว่าสุสานฉลองพระองค์และพระมาลาของพระเจ้าตากสินแห่งกรุงสยาม สุสานเจ้าตากสินในเถงไห่มีอายุกว่า240ปีนะฮะใครที่มีโอกาสเยี่ยมช่วยก็คงจะเห็นว่ามีทัศนียภาพที่งดงามนะครับ รายล้อมไปด้วยพันไม้นานาชนิด แต่สภาพที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยเกิดจากการบูรณะโดยกลุ่มนักธุรกิจชาวไทย ในปีคริสตศักราชที่ 2015 หรือเมื่อเกือบ10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะครับด้วยงบประมาณมูลค่ากว่า30 ล้านบาท ปัจจุบันก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ที่ได้รับการคุ้มครองในเขตเถงไห่นะครับ คราวนี้ หลายคนก็สงสัยเรื่องสาเหตุที่มีสุสานของพระองค์ตั้งอยู่ณที่แห่งนี้เนี่ย เพราะอะไรยังไงนะครับก็เพราะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเป็นคนไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋วโดยมีแซ่ภาษาจีนคือแต้ พระบิดาก็ชื่อนายแต้เจียวนะครับอพยพ มาจากเถงไห่เข้ามาค้าขายในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ส่วนพระมารดาก็เป็นคนไทยชื่อนางนกเอี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นป้ายศิลาหน้าสุสานก็จะสลักตัวอักษรว่าสุสานฉลองพระองค์และพระมาลาของแต้อ๋องตากสินมหาราชแห่งสยามประเทศ มีเรื่องเล่ากันว่าหลังจากพระองค์เสร็จสวรรคตนะครับ พระญาติก็นำฉลองพระองค์และก็พระมาลามาฝังที่เถงไห่แห่งนี้อย่างเพื่อเป็นอนุสรณ์ไว้ให้อนุชนชาวจีนแต้จิ๋วรำลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์และก็ยังเป็นดังสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ไทยจีนที่มีมาอย่างยาวนานอีกด้วยนะครับ มีโอกาสเดินทางมาซัวเถาอย่าลืมนะครับ มาเยี่ยมชมมากราบสักการะนมัสการ สุสานพระเจ้าตาก สุสานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีแห่งอาณาจักรธนบุรีของไทยเรานะครับ